อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท TPI โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันนภวรรณ กิจเกษมสุขค่ะ
ตำรวจรวบตัว 3 วัยรุ่นปล้นรถแท็กซี่คืนเดียว 3 คันรวด ส้มเหลืองฟ้าโดนเรียบ แถมใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมง ได้เงินไปเกือบ 1.2 หมื่นบาท หัวโจกรับ มีอาชีพเป็นยามมหาวิทยาลัยดัง เมาหรือคึกคะนอง พันตำรวจเอกวิรศักดิ์ ฝอยทอง ผู้กำกับการสน.บางเขน พันตำรวจโทเสน่ห์มณีฉาย ฝ่ายสืบสวนสอบสวนได้จับกุมนายกุ้ง นามสมมุติอายุ 18 ปี นายปลา นามสมมุติอายุ 16 ปี และนายหมึก นามสมมุติอายุ 15 ปี พร้อมของกลางปืนไทยประดิษฐ์ขนาด.22 มม.โทรศัพท์มือถือ 2 เครื่อง เงินสดอีกจำนวนหนึ่ง สืบเนื่องมาจากผู้ต้องหาทั้ง 3 คนได้ร่วมกันใช้ปืนปล้นทรัพย์นายชัยศักดิ์ธรประกายแก้ว โชเฟอร์รถแท็กซี่สีฟ้า ที่บริเวณถนนตัดใหม่ท้ายซอย 45 แขวงลาดยาว เขตจตุจักร กระทั่งได้เงินไปกว่า 9,000 บาท จากนั้นทั้งหมดก็ได้ไปปล้นทรัพย์นายอภิชาติ พระนัท โชเฟอร์ขับรถแท็กซี่สีส้ม ภายในอุโมงค์ ถนนเลียบคลองบางบัว จุดกลับรถ หลังกรมวิทยาศาสตร์ทหารบก แขวงเสนานิคม เขตจตุจักร ได้เงินไป 1,700 บาท และโทรศัพท์มือถือไปอีก 1 เครื่อง เท่านั้นยังไม่พอ หนำซ้ำยังก่อเหตุเป็นครั้งที่ 3 คราวนี้เหยื่อก็คือนายบุญเลิศ โนริน โชเฟอร์ขับรถแท็กซี่สีเขียวเหลือง ที่บริเวณถนนตัดใหม่ท้ายซอย 45 แขวงลาดยาว เขตจตุจักร ได้เงินสดไป 1,000 บาท และโทรศัพท์มือถืออีก 1 เครื่อง รวมทั้ง 3 คดี คนร้ายก่อเหตุชิงทรัพย์ ร่วม 1.2 หมื่นบาท ก่อนโดนขออภัยนะคะ ก่อนรวบตัวไว้เป็นของกลางในซอยพหลโยธิน 45 จากการสอบสวนนายกุ้งรับว่าเหตุเกิดจริง โดยตนได้พักอาศัยอยู่ในชุมชนพหลโยธิน 45 มีอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้กับมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง ก่อนเกิดเหตุได้ดื่มสุราจนเมา รวมทั้งมีปืนที่เพิ่งซื้อมาติดตัวอยู่ด้วย จึงนึกคึกคะนองชวนเพื่อนมาร่วมก่อเหตุ ซึ่งใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง เอาเงินไปเที่ยวเตะตามประสา นอกจากนี้ในอดีตก็เคยเป็นนักมวย ใช้ชื่อตีใหญ่สิทธิรัตน์ขออภัยค่ะ ใช้ชื่อว่าตีใหญ่สิทธิรัตตะ ขึ้นชกในเวทีราชดำเนินและลุมพินี
ค่ะและสำหรับประเด็นนี้นะคะ พระมหาอภิชาติสุวรรณโชโตจะมีความคิดเห็นอย่างไรไปรับฟังจากพระคุณเจ้ากราบนมัสการค่ะ
เจริญพร สุรายาเมานั้นเป็นเหตุก่อให้เกิดปัญหาต่างๆ มากมายในสังคม ดังที่เราเห็นได้จากข่าว สาเหตุก็เกิดขึ้นจากความมึนเมา เกิดขึ้นเพราะสุรา ดังนั้นการที่จะตัดไม่ให้เกิดปัญหาต่างๆ ในสังคม คือการงดเว้นจาก อบายมุขและ ยาเสพติดต่างๆ เจริญพร
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณพระคุณเจ้านะคะ ที่มีข้อคิดดีๆ และสำหรับทันข่าวทันธรรมได้หมดเวลาลงแล้ว กลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 026757134